สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับแกก็อยู่กับน้องๆดาวเดือนคณะศิลปศาสตร์นะครับสาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนครับเราไปรู้จักกับน้องๆกันเลยครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
ับ
สวัสดีค่
ับ
แนะนำตัวกับเพื่อนๆเลยครับ
ะ
嗯，大家好，我叫文宏顺，我是西北大学中文系一年级的学生ชื่อประกิตเพชรชื่นสกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อต้อม มาจากคณะศิลปศาสตร์ สาขา ภาษาและวัฒนธรรมจีนนะครับ
ค่ะ大家好，我叫王丽萍，我是西北大学中文系一年级的学生ค่ะ ก็ชื่อวรัญญาแสนแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์น F12 ค่ะ เรียนอยู่สาขาภาษาและวัฒนธรรมจีนค่ะ
ไอต้าเจียเห่าเมื่อกี้พูดถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกครับ
แปลว่าอะไรครับ
大家สวัสดีทุกๆคน
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคนอ๋อถ้าสวัสดีแค่คนเดียวละฮะ
เงี้ยค่ะ
ก็หนีห่าวนะครับ
อ๋อ
อืม
โอเคนะอ่ะ เรียนภาษาจีนนี้ยากไหมฮะ
ก็ยากพอสมควรนะครับ
ต้องถามงี้ดีกว่าสาขานี้เขาเรียนอะไรกันบ้างฮะ
ก็ มีเรียน
ร้องเพลงไม่ใช่
ร้องเพลงไม่มีครับ
อ๋อไม่มี ไม่มีใช่ไหม
<laughs> มีเรียนจากการดูตัวอักษรให้เป็นรูปภาพใช่ไหมครับ
เรียนจากการดูตัวอักษรให้เป็นรูปภาพ
ครับ
อย่างเช่นรูปพระจันทร์อะไรอย่างงี้ก็จะเป็น
เป็นรูปอืม
อ๋อก็คือ
รูป
ถ้าเป็นรูปคนก็จะ
มีแหล่งที่มาของตัวหนังสือของ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ละตัวตัวขีดตัวเขียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
เรียนยะเรียนแล้วก็มีอะไรอีกไหมฮะ
เรียนเขียนภาษาจีนโดยพู่กันค่ะ
เรียนเขียนภาษาจีนโดยพู่กันใช้อย่างอื่นเขียนไม่ได้เหรอฮะ
ก็มันเป็น original
<laughs> ก็ไม่เป็น original ของเขาอะพี่จะถามทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออนะคะต้องถามว่าน้องทั้งสองคนนี้เป็นมีเชื้อสายจีนมาก่อนไหมฮะ
ใช่
ค่ะ ก็คุณยายมาจากประเทศจีน
มี แล้วของเราอะฮะ
ครับก็มีเสี้ยวหนึ่งคือพ่อของพ่อครับ ครับ
พ่อของ
แล้วทำไมทั้งสองคนถึงเลือกมาเรียนสาขานี้คะนะครับ
คือผมก็ส่วนตัวก็อยากได้ภาษาเป็น ติดตัวไว้ด้วยแล้วก็เอาไว้ช่วยธุรกิจของพี่อีกอย่างหนึงครับครับ
โอเคน้องผู้หญิงนะคะทำไมถึงมาเรียนสาขานี้
ก็อยากเอาไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจค่ะ
ก็คือที่บ้านมีธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอาภาษาจีนไปต่อยอดยังไงฮะ
ค่ะ ก็อย่างเช่นการไปหาลูกค้าที่เมืองจีนเนี่ยค่ะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคนจีนมันมีเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแบบว่าตลาดเนี้ยค่ะก็จะมีเยอะแล้วก็ กำลังซื้อของคนจีนเนี้ยสูงกว่า ในโลกอะค่ะ
ก็คืออยากต่อยอดพัฒนาทางด้านธุรกิจทั้งครอบครัวด้วย
ค่ะ
นะครับอ่ะสุดท้ายนี้แล้วครับเดี๋ยวจะให้ทั้งสองคนนะคะร้องเพลงจีนออกอากาศกันเชิญเลยฮะ ตรึง <laughs> ล้อเล่นครับอ่ะให้น้องทั้งสองคนฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงว่าใครที่ชมเราอยู่ร่วมเชียร์ร่วมโหวตร่วมให้กำลังใจเชิญเลยครับอย่าลืมบอกหมายเลขที่เข้าแข่งขันด้วยโอเค
ครับผมต้อมนะครับ M9 นะครับขอฝากพี่ๆน้องๆทุกคนช่วยเชียร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะของ หนูก็ F12 นะคะอย่าลืมช่วยโหวตช่วยเชียร์ด้วยนะคะ
สรุปคือหมายเลข 12 ละกันนะครับ กับคณะศิลปศาสตร์สาขาภาษาและวัฒนธรรมจีน ขอบคุณน้องๆมากคร
ขอบคุณคัรับ
บครับ บ๊ายบายลองปังตังตังตังลองเราตัง